บันทึกไทยเบฟหน้านี้ รวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 17 จังหวัดแพร่ ความอบอุ่นสร้างได้ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการให้
ที่มาเป็นแพทย์อาสาเนี่ยเพราะต้องการให้นะคะในเมื่อเรามีวิชาความรู้ที่จะสามารถช่วยบรรเทาความทุกข์ยากโรคภัยของประชาชน ด้วยเจตนารมณ์เดียวกับไทยเบฟเนี่ยค่ะที่เราต้องการที่จะเผื่อแผ่ความรู้หรือว่าสิ่งของอะไรที่เรามีโอกาสที่จะให้ได้
คาราวานส่งมอบไออุ่น ได้นำผ้าห่มจำนวน 12,000 ผืน มายังหมู่บ้านห้วยห้อม ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ โดยตลอดเส้นทางเป็นภูเขาสลับซับซ้อน อากาศกำลังหนาวเหน็บ และสัมผัสแรกที่เดินทางมาถึง คือการต้อนรับที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของทุกคนที่นี่ บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน พร้อมด้วยพันธมิตรจิตอาสา เรามีเจตนารมณ์เดียวกัน เพื่อสานต่อพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นที่จะสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น โดยสอดคล้องกับกิจกรรมของโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ส่งต่อรอยยิ้ม ส่งมอบไออุ่น และเติมเต็มความสุข
พระองค์ตรัสไว้เสมอว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ได้ เพราะว่าเรายังให้กันอยู่ ให้ทั้งความรู้ ให้ทั้งวัตถุ ให้ทั้งความเมตตา ให้โอกาส นี่คือจุดประเด็นสำคัญเลยที่ว่าทำไมถึงเต็มใจยินดี และมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเป็นแพทย์อาสา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับไทยเบฟเนี่ยนะคะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน